สัตว์โลกรู้จักสุขอันแท้จริงต่อเมื่อปัญญาเกิด มาคันธิยะ เปรียบเหมือนบุรุษตามืดมาแต่กำเนิด เขาจะมองเห็นรูปทั้งหลายที่มีสีดำหรือขาว เขียวหรือเหลือง แดงหรือขาบก็หาไม่ จะได้เห็นที่อันเสมอหรือไม่เสมอก็หาไม่ จะได้เห็นดวงดาวหรือดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็หาไม่ เขาได้ฟังคำบอกเล่าจากบุรุษผู้มีตาดีว่า ท่านผู้เจริญ ผ้าขาวเนื้อดีนั้นเป็นของงดงาม ปราศจากมลทิน เป็นผ้าสะอาดดังนี้ เขาเที่ยวแสวงหาผ้าขาวนั้น บุรุษผู้หนึ่งลวงเขาด้วยผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่าว่า นี่แลเป็นผ้าขาวเนื้อดี เป็นของงดงาม ปราศจากมลทิน เป็นผ้าสะอาดดังนี้ เขารับผ้านั้นแล้วและห่มผ้านั้น ต่อมามิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตของเขาเชิญแพทย์ผ่าตัดผู้ชำนาญมารักษา แพทย์พึงประกอบยาถ่ายโทษในเบื้องบน ถ่ายโทษในเบื้องต่ำ ยาหยอด ยาหยอดให้กัด และยานัด เพราะอาศัยยานั้นเอง เขากลับมีจักษุดี ละความรักใคร่พอใจในผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่าเสียได้ พร้อมกับการเกิดขึ้นแห่งจักษุที่ดี เขาจะพึงเป็นอมิตร เป็นข้าศึกหมายมั่นต่อบุรุษผู้ลวงเขานั้น หรือถึงกับเข้าใจเลยไปว่า ควรจะปลงชีวิตเสียด้วยความแค้นว่า ท่านผู้เจริญเอ๋ย เราถูกบุรุษผู้นี้คดโกง ล่อลวง ปลอมเทียม เอาด้วยผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่าว่า นี่ท่านผู้เจริญ นี้เป็นผ้าขาวเนื้อดี เป็นของงดงาม ปราศจากมลทิน เป็นผ้าสะอาดมานานนักแล้ว อุปมานี้ฉันใด มาคันธิยะ อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน คือเราแสดงธรรมแก่ท่านว่า เช่นนี้เป็นความไม่มีโรค เช่นนี้เป็นนิพพาน ดังนี้ ท่านจะพึงรู้จักความไม่มีโรค จะพึงเห็นนิพพานได้ก็ต่อเมื่อท่านละความเพลิดเพลินและความกำหนัดในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเสียได้ พร้อมกับการเกิดขึ้นแห่งธรรมจักษุของท่าน และความรู้สึกจะพึงเกิดขึ้นแก่ท่านว่า ท่านผู้เจริญเอ๋ย นานจริงหนอที่เราถูกจิตนี้ คดโกง ล่อลวง ปลิ้นปลอก จึงเราเมื่อจะยึดถือก็ยึดถือเอาแล้วซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร และซึ่งวิญญาณนั่นเอง เพราะความยึดถือเป็นต้นเหตุ ภพจึงมีแก่เรา เพราะภพเป็นต้นเหตุ ชาติจึงมีแก่เรา เพราะชาติเป็นต้นเหตุ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสะจึงเกิดขึ้นพร้อมหน้า ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนั้น ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้แล ชุดห้าเล่มจากพระโอษฐ์ เล่มที่ 2 อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น หน้าที่ 17 ถึง 18